สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำกระดูกหมูอ่อนตุ๋นเต้าเจี้ยวกันนะคะแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส พริกไทยดำ น้ำตาลทราย กระเทียมสับ รากผักชีสับ วันนี้เราใช้เต้าเจี้ยวนะคะเป็นสูตรของจีนค่ะ กระดูกหมูอ่อน500กรัมค่ะ ยอดคะน้าค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ วันนี้เราจะตุ๋นในหม้อนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ กิ้งน้ำมันให้ทั่วหม้อค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ รากผักชีสับ พริกไทยดำ เราจะผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดให้ทุกอย่างส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราซื้อเต้าเจี้ยวสูตรจีนมานะคะเมื่อกี้เราลองชิมรสชาติแล้วนะคะก็จะมีรสชาติเค็มหวานกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป ใส่ไป3ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะผัด ให้หอมเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเต้าเจี้ยวสูตรจีนนะคะ สามารถใช้เต้าเจี้ยวของไทยได้นะคะแต่จะมีรสชาติออกเค็มนิดนึงนะคะตอนปรุงรสชาติต้องระวังนิดนึงนะคะ เต้าเจี้ยวเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะกระดูกหมูอ่อนค่ะวันนี้เราซื้อมา500กรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผัดค่ะ เต้าเจี้ยวสูตรจีนนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติออกเผ็ดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ เราจะเติมให้ท่วมกระดูกหมูนะคะ เสร็จแล้วเราเร่งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟแรง เดี๋ยวเราปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนค่ะ ซอสปรุงรส ใส่ 1 ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน ผงปรุงรส ติดปลายช้อนค่ะ ใส่ไม่เยอะ น้ำตาลทราย เราใส่ไป 1 ช้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้เวลาในการตุ๋นนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ตุ๋นจนน้ำงวดลงเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาได้ประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดฝาดูนิดนึง เดี๋ยวขอชิมรสชาตินะคะ รสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นต่อให้ครบ 1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาดูกระดูกหมูตุ๋นของเราเป็นยังไงบ้าง น้ำเริ่มงวดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมีน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะคะ จะเอาไว้คลุกข้าว เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนเลยค่ะ รสชาติกระดูกหมูอ่อนของเรานะคะ ก็มีรสชาติเค็มหวานนะคะ รสชาติกลมกล่อมแล้วค่ะ ใช้ได้แล้ว เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ยอดคะน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงไป ต้นค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ รอให้คะน้าสุก เดี๋ยวเรามาดูคะน้ากันนะคะว่าเป็นไงบ้าง คะน้าเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเรากดลงไปนิดนึงค่ะ คะน้าเราไม่ได้ปอกตรงก้านนะคะ เราใช้สากทุบนิดนึงนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ